สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by ajarnpatt นะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีธาตุไฟค่ะ ชาวราศีธาตุไฟได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ และธนูจัดว่าเป็นชาวราศีธาตุไฟนั่นเองนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ให้แอดไลน์ดีที่ajarnpattทิ้งไว้ตรง description เข้ามาค่ะ ajarnpatt สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง3สถานะ เราจะเริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด และก็ที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือว่าเราจะดูในเรื่องของการงานและการเงินให้ด้วยนะคะ และแต่ว่าจะไปขยายความในเรื่องราวของความรักให้มากหน่อยเท่านั้นเอง มาดูกันนะคะว่า ในเดือนมกราคมนี้นะคะ พลังงานความรักของชาวราศีธาตุไฟในสถานะของคนที่มีคู่ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร คุณโฟกัสที่เรื่องอะไรเป็นพิเศษในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ Queen of Wands ค่ะ The Magician The Lover Queen of Pentacles Ace of Swords และ Nine of Cups ค่ะนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่นะ ในด้านของการงานค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นไม่เบาเลยสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะ มองดูแล้วคุณน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ น่าจะเป็นงานพิเศษด้วยก็เป็นได้นะคะ คุณจะได้เจอผู้คนค่อนข้างเยอะนะคะรวมไปถึงสังคมใหม่ๆที่คุณเข้าไปอยู่ร่วมด้วย อาจจะเป็นลักษณะของสังคมใหม่ที่คุณเข้าไปเรียนรู้ทักษะพิเศษอะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ เพื่อจะส่งผลทำให้ด้านการงานของคุณมีความก้าวหน้ามีการขยับขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ในด้านของการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ก็โดยรวมแล้วจะเป็นงานเงินที่ได้จากงานที่คุณทำอยู่ หรือจะเป็นงานพิเศษใหม่ๆที่คุณได้ลงมือทำปัญหาอุปสรรคมีเข้ามาแต่คุณจะสามารถแก้ไขได้ สุดท้ายคุณจะใช้ชีวิตอย่างค่อนข้างที่จะไม่ตึงเครียดสักเท่าไหร่ มีความสุขในเรื่องของ สิ่งที่คุณอยากจะทำนั่นเองนะคะ แต่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เขามองว่านะคะ คุณก็อาจจะใช้เวลาไปกับเรื่องของการงานการเงินเยอะ เลยอาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรักคู่ครองนะคะ เพราะว่าคุณน่าจะไปโฟกัสไปที่การเข้าสังคมใหม่ๆ หรือการอยู่ร่วมกับคนกลุ่มใหม่ๆมากกว่า มันก็บ่งชี้ว่าบางทีพลังงานของคนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะ มีปัญหาอะไรซ้อนแทรกเข้ามา หรืออาจจะมีมือที่3ซ้อนแทรกเข้ามา เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณ ห่างกันออกไปนะคะ เพราะว่าคุณไปเข้าสังคมอะไรใหม่ๆ หรือมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะ มันก็เลยทำให้คุณน่าจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง พอคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากๆ คนที่คบกันเป็นคู่เป็นครอบครัวกันเนี่ย มันก็เป็นช่องว่างที่ทำให้เกิดอะไรบางอย่างซ้อนแทรกเข้ามาได้นะคะ อ่ะ มาดูซิแนว ความพลังงานของคน รักคู่ครองของชาวราศีธาตุไฟเป็นเช่นไร The Moon ค่ะ King of Cups King of Wands Ten of Wands Seven of Wands และ Five of Cups นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเรื่องปกปิดหมกเม็ดซ่อนเร้นอะไรประมาณนั้น งานเขาค่อนข้างเยอะนะ งานหนักงานแน่นเลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องแบกรับปัญหาเยอะ บางทีก็กลับบ้านดึกไม่ค่อยได้กลับบ้านตรงเวลานักนะคะ มันมีเหตุที่ทำให้เขาจะต้องเข้าไปเคลียร์หรือเข้าไปสะสางงานนะคะ แล้วก็บางทีมือที่3ที่ซ้อนแทรกอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ใกล้ชิดกันก็เป็นได้ มันก็เลยทำให้พลังงานของเขาถอยห่างจากคุณออกมา และก็มีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นนะคะ มันก็เลยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือเขามุ่งโฟกัสไปที่เรื่องงาน ก็บางทีก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ร่วมงานกับเขาที่ทำให้แบบใกล้ชิดกันมาก มันก็เลยทำให้มีพลังงานซ้อนแทรกเข้ามา ก็เป็นได้นะคะอ่ะมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณ กับคนรักเป็นเช่นไรเนี่ยเห็นว่ามันมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นหรือการทำอะไรที่แบบลับหลังกันนะคะ แล้วก็จะนิ่งเฉยใส่กันนะคะ นิ่งเฉยใส่กัน อาจจะเป็นลักษณะของ การเป็นครอบเป็นครัวที่ไม่ได้ให้ความสำคัญเพราะรู้ว่า พลังงานของความมั่นคงมันมั่นคงอยู่แล้วนะคะ บางทีเขาอาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณชาวราศีธาตุไฟ แต่ก็ยัง คงสถานภาพของการเป็นครอบเป็นครัวกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกที่มีให้หรือความใส่ใจที่มีให้มันอาจจะไม่ค่อยหวานแหววสักเท่าไหร่ แต่มันก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นในด้านของความรักความสัมพันธ์นะ เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่บอกคุณไม่หมดก็เป็นได้ และพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ทั้งของตัวคุณเอง แล้วก็ทั้งความสัมพันธ์ที่เขาซุกซ่อนไว้ให้มันแบบ balance ไปด้วยกันนั่นเองนะคะ มันเป็นพลังงานลักษณะแบบนี้อ่ะมาดูซิว่าแล้วแนวโน้มของไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ของชาวราศีธาตุไฟในสถานะของ คนที่มีคู่ มีเรื่องหนักอกหนักใจหนักหัวเข้ามานะคะ มีในเรื่องของการ แบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์นะคะอดทนรอเวลานิดนึงค่ะนะคะเรื่องราวของความรักความสุข ความเป็นครอบเป็นครัวกันนะคะอดทนหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาแห่งเจ้ากรรมนายเวรหรือวิบากกรรมภายนอกเข้ามาเล่นงานดึงเวลาดึงใจคนรักคู่ครองของคุณให้ออกห่างไปแต่สิ่งหนึ่งเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็มีชนวนเหตุมาจากคุณที่คุณชาวราศีธาตุไฟงานเข้ามาเยอะหนักแน่นแล้วก็เป็นอะไรที่คุณจะต้องไปโฟกัสเรื่องของงานจนทำให้หลงลืมละเลยไม่ใส่อกใส่ใจกับคนรักคู่ครองมันก็เป็นช่องว่างทำให้เขาเนี่ยได้ไปใกล้ชิดคนอื่นๆจากเรื่องของหน้าที่การงานแล้วมันอาจจะเผลอใจให้คนอื่นๆ ไปได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรซ้อนแทรกเข้ามาได้อดทนรอเวลาและพยายามทำความดีให้มากพอนะคะประมาณสัก ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะอดทนจนกว่าเขาเรียกว่าพายุของการมอมเมาหรือพายุแห่งกิเลสหรือความต้องการอะไรต่างๆมันสงบลงและก็เบาลงมันจะทำให้ชีวิตครอบครัวคุณกลับมาเป็นปกติสุขได้เหมือนเดิมแต่ตอนนี้รู้ไว้เลยว่ามันจะมีเรื่องหนักอกหนักใจว่าสิ่งที่คุณเคยมีคุณอาจจะต้องแบ่งสรรปันส่วนให้กับคนอื่นๆไปนะคะ ถ้าจะให้ดูจากหน้าไพ่อดทนรอเวลา9เดือน ที่ความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักมันจะกลับมาแน่นแฟ้นจริงจังกันเหมือนเดิมแต่ในช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของวิบากกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นตัวผลักดันและดึงทำให้ความเหินห่างมันมีเกิดขึ้นเขาเรียกว่ามีช่องว่างในด้านของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากที่จะให้เกิดช่องว่างแบบนี้คุณชาวราศีธาตุไฟต้องใส่ใจคนรักใส่ใจคู่ครองให้มากนะคะแล้วก็พยายามจับสังเกตดูถึงพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของเขาว่าเขาทำอะไรผิดแผกแตกต่างไปจากเดิมหรือไม่ยังคง ทำตัวดีเป็นรูทีนหรือเปล่าปฏิบัติคุณอย่างดีหรือเปล่าถ้าปฏิบัติดีให้ระวังดูว่าเขาอาจจะมีอะไรแอบซุกซ่อนไว้โดยที่ คุณไม่รู้ก็เป็นได้นะคะอ่ะจบละเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของ คนคบคนคุยชาวราศีธาตุไฟแล้วนะคะมาดูว่าพลังงานคุณเป็นเช่นไร ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาเป็นใบแรกค่ะ ตามมาด้วยไพ่3ถ้วย ไพ่ Death <coughs> Page of Pentacles และ Four of Swords Three of Pentacles ค่ะ พลังงานของคนคบคนคุยดูเหมือนว่านะคะ คุณจะดูมีเสน่ห์มากนะในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้พบปะเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆเข้ามา มันทำให้ คุณมีความสุขในเรื่องราวของเพื่อนฝูงมิตรสหายอะไรประมาณนี้ มีโอกาสใหม่ๆ มีสังคมใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ดูเหมือนว่าจะหยุดนิ่ง นะ หยุดนิ่งต่อกันหรือเป็นการพักเบรกความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะ รอการเริ่มต้น รอการพูดคุยการสื่อสารกันนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าเพิ่งผ่านปีใหม่มาก็อาจจะฉลองปีใหม่กับเพื่อนฝูงมากเกินไปหน่อยนะคะ ส่วนคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาก็อาจจะไปมีสังคมของเขาไปฉลองกับสังคมของเขา มันก็เลยทำให้พลังงานของคุณและเขาเนี่ยมันเกิดความรู้สึกนิ่งเฉยต่อกันนะคะ แต่ก็อดทนรอค่ะนะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาคอนแทคกันหรือว่าพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงแห่งความที่ก็เรียกว่า ไปให้เวลากับสังคมภายนอกก่อนนั่นเอง อ่ะ มาดูซิพลังงานของเขาเป็นเช่นไร Four of Swords ค่ะ Five of Wands Nine of Pentacles High Priestess Nine of Cups และ Two of Cups ค่ะ ดูจากพลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ เขาน่าจะนิ่งเฉยกับคุณมาสักระยะละ พอเวลาคุยกัน ก็บางทีก็ปีนเกลียวกันทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้ต่างคนต่างอยู่ เรียกได้ว่าไม่ค่อยที่อยากจะพูดคุยสื่อสารอะไรกันมากมายนะคะ เมื่อคุณนิ่งเขาก็นิ่งมั่งนะคะ แต่ที่เขานิ่งปุ๊บเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขานิ่งแล้วเขาจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะ ไม่คุยกับใครนะ เขามีแอบคุยกับคนอื่นด้วย แล้วพอแอบคุยกับคนอื่นปุ๊บเนี่ยมันเป็นพลังงานที่กำลัง in love กับคนอื่น เขาก็เลยนิ่งกับคุณไปนั่นเองนะคะ เนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้มันมีอะไรบางอย่างเข้ามาซ้อนแทรก แล้วเขาก็พยายาม ที่จะนิ่งกับคุณเพื่อที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ เหล่านั้นกับคนที่เขาแอบคบแอบคุยอยู่ด้วย เขาพยายามทำตัวโสดค่ะนะคะทำตัวโสดเพื่อที่จะดึงดูดพลังงานใหม่ๆที่เขาแบบ สนใจเข้ามานั่นเองอ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้7ดาบเนี่ยเห็นมีเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องที่ซ่อนเร้นกันอยู่5ไม้เท้าคือความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่มันไม่ลงรอยกัน The Tower มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนคนคุยสูง การทะเลาะเบาะแว้งกัน The Fool ให้อิสระต่อกันค่ะ นะคะ6ถ้วย และ King of Swords นะคะ บางทีนะ คนที่เขาคุยอยู่ด้วยอาจจะเป็นคนเก่าในอดีตของเขาก็ได้ กลับมาคุยมาเคลียร์กันอีกครั้ง แล้วบางทีเขาอาจจะแบบพยายามตัดคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นพลังงานของคนที่คุยใหม่ๆ แนวโน้มที่จะทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เข้าอกเข้าใจกัน เนื่องจากเขามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณ และเป็นไปได้ที่เขาอาจจะให้อิสระ คุณให้อิสระต่อกันและกันนะคะ เพื่อที่เขาจะได้หวนกลับไปหาพลังงานเก่าๆ และตัดความสัมพันธ์กับคุณก็เป็นได้ นะคะไพ่ค่อนข้างออกมาเด็ดชัดมากเลยในเรื่องราวของ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ดูไพ่ Oracle อีกทีว่าจะเป็นอย่างไร นะคะ ไพ่เรื่องเงิน บางทีมันอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการวนเวียนกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆ หรือ เนี่ยมีคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะ ในความสัมพันธ์หยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างมาให้เขาทำให้เขารู้สึกอึดอัดหนักอกหนักใจนะคะ เป็นความรู้สึกสับสนนะคะ พลังงาน ที่ซ้อนแทรกเข้ามาใหม่ๆ น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีศักยภาพที่ดีในแง่ของการเงินนะคะ แล้วบางทีนะคะอาจจะต้องเขาอาจจะได้เปรียบในเรื่องราวของความสัมพันธ์ นะคะ ก็เลยเป็นคนที่เขาเรียกว่า ต้องให้คนที่คุณ คบคนที่คุณคุยเนี่ยกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆที่ได้เริ่มต้นทำไว้แล้วมันยังไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนคบคนคุยชาวราศีธาตุไฟเป็นไปได้สูงนะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยน่าจะ เริ่มที่อยากจะห่างถอยห่างจากความสัมพันธ์ของคุณออกมา เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์อื่นซ้อนแทรก ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนเก่าของเขา ที่ย้อนกลับมาแล้วก็ยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างที่ดูแล้วเขาแฮปปี้มากกว่าทำให้เขาต้องกลับมาแก้ไขความผิดพลาดแก้ไขอดีต แล้วก็ พลังงานที่ซ้อนแทรกเข้ามานั้นน่ะเป็นพลังงานที่เขาเรียกได้ว่าถือไพ่เหนือกว่า เลยส่งผลทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจในการที่จะปฏิเสธคุณบางทีก็เลยอาจจะนิ่งออกมาในรูปแบบของการนิ่งเฉยต่อกัน และพยายามที่จะแบบว่า ไม่สู้หน้าพยายามที่จะห่างหายหน้าออกไปแค่นั้นเอง นะคะ ก็เป็นไปได้ที่บางทีอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันถึงขนาดจะยุติความสัมพันธ์และเปลี่ยนคนคุย เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมาก ถ้าเกิดคนมันไม่ใช่ ถึงยังไงอยากจะไปก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ รอใจเย็นๆ รอดูเจอคนที่ใช่แล้วค่อยสรรหาคนคุยใหม่ที่มันเข้าอกเข้าใจกันมากกว่านี้ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับชาวราศีธาตุไฟในสถานะนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของ คนโสดแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ Ace of Pentacles ค่ะ The Star Page of Swords Five of Swords Hermit ค่ะ และ4ถ้วย พลังงานของคนโสด ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ดูเหมือนว่า เรื่องงานเรื่องการเงินคุณค่อนข้างดีนะ แต่เรื่องความรักคุณไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ มันมีแต่เรื่องของปัญหา มีเรื่องของคนที่เข้ามาแล้วแบบว่าไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เรื่องของการงานเรื่องของการเงินค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ การงานที่คุณคาดหวังรอคอยค่อนข้างที่จะเห็นเป็นรูปธรรมนะคะ ก็การเงินมีโอกาสที่จะจับเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แต่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนด้วยกัน มันมีแต่ความขัดแย้ง มันมีแต่ประเด็นปัญหาปะทะกันอารมณ์ที่รุนแรงอะไรประมาณนี้นะคะ คือถ้าอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเอง ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ตามหลังผู้ใหญ่จะดีกว่า แต่ก็บางครั้งก็เจอกับความน้อยอกน้อยใจกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้างเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวความรักไม่ได้ออกมาในความรู้สึกของคุณหรือพลังงานของคุณไม่ได้โชว์มาเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ มาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้มันจะมีพลังงานอะไรเข้ามาหรือเปล่านะคะ Queen of Wands ค่ะ Two of Pentacles Three of Wands Lover Ace of Swords โอ้ ดูจากพลังงานหน้าไพ่นะ คุณน่าจะได้เจอคนเข้ามา นิยมชมชอบคุณ เข้ามาปลื้มคุณ แต่บางทีคุณอาจจะไม่ได้ปลื้มเขาก็เป็นได้ เพราะว่าตัวเขาเองน่าจะเป็นคนที่อยู่ไกล และเป็นคนที่ยังมีครอบครัวอยู่ ยังไม่ได้โสดอย่างแท้จริง แล้วบางครั้งได้เจอคุณจากการทำงาน แล้วก็อาจจะ โยนหินถามทางหรือพูดจาแบบทีเล่นทีจริงกับคุณนะคะ เพื่อแหย่ให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเล่นด้วยหรือเปล่า ตัวเขาเองเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่เขาเรียกว่า หว่านเสน่ห์ได้ เรื่อยๆนะคะ ซึ่งเขาเองก็ยังไม่ได้โสดอย่างแท้จริง ดูเหมือนเขาจะมีพันธะหรือมีภาระอะไรบางอย่างที่ต้องผูกพันกันไว้ การเงินของเขาก็ยังไม่ค่อยที่จะ ปังสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าเป็นคนทำงานเก่งไหม ทำงานเก่งนะคะ แต่คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ใกล้คุณ อาจจะเจอคุณจากในเรื่องของงานอีเวนต์อะไรบางอย่างก็ได้ หรืออาจจะเป็นงานเฉพาะกิจที่ทำร่วมกันแล้วเจอกัน แต่สุดท้ายเขาก็จะมูฟไปอยู่ไกลๆอะไรประมาณนี้ แต่อาจจะติดต่อหรือคอนแทคกันผ่านมาทางสื่อโซเชียลก็เป็นได้นะคะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ Seven of Wands Three of Swords Strength Ten of Cups Justice เชื่อว่าคุณชาวราศีธาตุไฟนะคะในสถานะนี้ จะรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือความถูกต้อง เพราะฉะนั้นคุณก็จะโฟกัสไปที่ความถูกต้องมากกว่านะคะ ใบสุดท้ายเป็น7เหรียญค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ใดๆที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้โสดจริงแม้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่โสดหรือว่ารอความรักใหม่ๆอย่างใจจดใจจ่อแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นพลังงานของคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณชาวราศีธาตุไฟรู้อยู่แล้วว่าบท สุดท้ายมันจะลงเอยแบบไหนเชื่อได้ว่าคุณอาจจะตัดปัญหาหรือตัดใจกับพลังงานตรงนี้แล้วเอาเวลานั้นไปโฟกัสกับครอบครัวของคุณและการทุ่มเทในเรื่องของหน้าที่การงานและทำให้การเงินของคุณเนี่ยสะพัดมั่นคงเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเวลาที่ มีใครเข้ามาชื่นชอบนะคะบางทีคุณก็อาจจะไม่ได้ปฏิเสธอย่างรุนแรงแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณก้าวขาเข้าไป คุณจะอยู่ในสภาวะรักสามเศร้าซ้อนแทรกอย่างแยกตัวไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นชาวราศีธาตุไฟในสถานะนี้นะคะ รู้ผิดรู้ชอบรู้ดีรู้ชั่วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณเองน่าจะตัดกับพลังงานแบบนี้ที่เข้ามาแล้วไม่ได้โสดจริงเพราะมันจะทำให้คุณ สุขเพียงแค่ชั่วคราว นะคะมันไม่ใช่ความสุขยั่งยืนถาวร อ่ะมาดูซิ ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม นะคะแม้ว่าเขาคนนั้นจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ คอยที่จะสอนงานหรือชี้แจงหรือว่า ให้ความรู้คุณในหลากหลาย ด้วยความที่สิ่งที่เขาทำนะเพราะเขาพึงพอใจในตัวของคุณเป็นหลักนะคะแต่คุณจะต้องตรวจสอบเขาให้แน่ชัดว่าเขาอยู่กับครอบครัวแล้วหรือยัง นะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ครอบครัวแล้วไม่ว่าเขาจะมาพยายามทำให้คุณ สนอกสนใจเขายังไงก็แล้วแต่คุณต้องพยายามเข้มแข็งไว้แล้วก็พยายามขีดเส้น คั่นไว้อย่าให้เขาลุกเข้ามามากไปกว่านี้ไม่งั้นแล้วถ้าคุณเปิดโอกาสปุ๊บเนี่ยคนที่จะเสียประโยชน์หรือเสียโอกาสในอนาคตก็คือตัวคุณชาวราศีธาตุไฟนั่นเองที่ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะพอรักไปแล้วมันจะถึงคราวที่จะตัดใจก็ยากเอาคนเข้ามาในชีวิตเข้ามาง่ายนะแต่เอาคนออกไปจากชีวิตเนี่ยออกยากมากเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเอาใครเข้ามาชีวิตในชีวิตคิดให้ดีให้รอบคอบเพื่อจะได้ไม่มีวิบากกรรมต่อกันในอนาคตในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะโอเคจบแล้วสำหรับชาวราศีธาตุไฟในสถานะคนโสดในช่วงนี้ก็ยังขอให้โสดต่อไปก่อนดีกว่านะคะดีกว่าที่จะดึงใครเข้ามาค่ะโอเคฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ajarnpattจะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้อาจจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย